นะคะเขาบอกว่าทำไมก่อนสวดมนต์ต้องหายใจลึกๆคะ
ลมเนี่ยเป็นตัวปรับ ธาตุทั้งหมด ดินน้ำไฟลม มีลมมีไฟ ตัวลมเนี่ย เป็นตัวฝึกสติอย่างดีเลย เพราะกรรมฐานอานาปานุสติเนี่ย
ค่ะ
มันทำยาก ไม่ทำง่าย ถ้าใครจบปานานุสติได้ก็ได้กรรมฐานทุกกองทั้งหมดเลยแหละ
ค่ะ
เขาจึงไม่เอาไม่ฝึกก่อน
ค่ะ
แต่คนเขาฝึกกรรมฐานเขาจะฝึกอย่างอื่นก่อน
แต่จริงๆการสูดหายใจลึกๆหลวงตาบอกมันเป็นการฝึกสติมันก็เหมือนกับว่าเรากำลังจะรวมจิตของเราเตรียมพร้อมเราไม่ลืมหายใจ
ใช่ ถูก
เราไม่ลืมฝึกสติ
ถูก
และเราก็ไม่ลืมมีจิตอยู่กับบทสวดนะคะ
ใช่
สาธุค่ะหลวงตา